โอเคครับ ก็ จบลงแล้วในการเรียน Open Water ในวันนี้นะครับสำหรับ part แรก ก็โอเคครับ สมาชิกใหม่ของ TouchDiving ทำได้ดีครับที่ที่เด่นมาก ๆ เลยก็คือค่อนข้างจะค่อนข้างจะนิ่งไม่ panic นะครับ แล้วก็ skill ต่างๆ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ อออย่างที่เราเคยบอกกันในทุกๆ ครั้งที่ที่ทำการเรียนการสอนนะครับ ว่า skill ที่ยากที่สุดแล้วตั้งแต่สอนสอนกันมาเนี่ยก็คือ clear mask นะครับ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ แต่เดี๋ยวคงจะมีเพิ่มเติมให้อีกอีกเอ่ออีกคลาสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคงไปลงกันที่สาธรรมศาสตร์ เราขอเช็ควันกันนิดนึงแล้วกันว่าจะเป็นวันไหนนะครับแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้เพื่อนๆที่สนใจกีฬาดำน้ำนะครับ เข้ามา สอบถามติดต่อกับพวกเราได้นะครับ ทุกๆหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น เริ่มต้นจาก ดี เอส ดี นะครับมา Open Water หรือใครอยากจะมาต่อ Advanced หรือ หลักสูตรอื่นๆ หรือแม้แต่เพื่อนๆกู้ภัยนะครับที่ดำเป็นอยู่แล้ว อยากจะมาทรายการ์ดนะครับ ก็มาติดต่อขอเรียนในหลักสูตร Scuba Tune Up ได้ นะครับ ก็ติดต่อพวกเราทางแฟนเพจครับ แฟนเพจ TouchDiving นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช TouchDiving นะครับ หรือว่าจะแวะมาหาเราที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ร้านอยู่ เจ เจ มอ ชั้นหนึ่งใกล้กับร้าน MultiCamp นะครับ หรือว่าจะคุยกันทางไลน์ก็ได้ครับ ไอ ดี MultiCamp สองพันสิบ นะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาอ้อนิดนึง เอ่ออาทิตย์ที่สอง ไม่ใช่อาทิตย์ที่สอง เอ่อวันที่แปด เก้ากุมภานะครับ วันเสาร์ที่แปดอาทิตย์ที่เก้ากุมภาเราจะไป ดำน้ำกันที่เกาะช้างนะครับ เรือหลวงช้าง นะครับ เอ่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ นะครับอ๋อนิดนึงขอเป็น require เป็นเพื่อน advance นะครับ เพราะว่าเราจะไปลงเรือกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้าติดต่อกันเข้ามานะครับ ยังพอมีที่ว่างอยู่นะครับ ไปร่วมสนุกกันไปจอยกันนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ